ทูปั่นงานให้เป็นภาพ ผสมน้ำเกลือ และเปลี่ยนน้ำ ตู้ปลา เราก็จะชั่งเกลือให้ได้ 50 กรัม ในน้ำสติ๊ปแบบนี้ ผสมน้ำเกลือต้องมีสิ่งนี้ ทำให้เกลือละลายก่อนครับ แบบนี้ แทม น้องปลา ของเรา การเปลี่ยนน้ำปลาต้องใช้สิ่งนี้ ก็แค่จุ่มปลายหลอดด้านหนึ่งลงไป ในน้ำ ส่วนอีกทางหนึ่งเราก็จะบีบ แบบนี้ เปลี่ยนน้ำถังปลา แบบนี้ เติมเกลือเมื่อครู่ ลงไป จากนั้นก็เติมน้ำลงไปให้ได้ปริมาตรแบบนี้ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะตัก น้ำเกลือของเรา 5 ppt เติมลงไปใน บ่อปลา เติมเกลือ ลงไปเรื่อยๆแบบนี้ ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ